สวัสดีค่ะ ที่นี่ตลาดไก่คู่นะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ มาดูต้นไม้ของตลาดแห่งนี้กันบ้างนะคะ ที่นี่ต้นไม้สวยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนต้นไม้ต้นใหญ่ ๆ นะคะ มีบัวหลวงด้วย แล้วก็มีต้นสนค่ะ สนสามร้อยยอดนะคะ
สวัสดีครับที่หนึ่งลูกค้าไปก่อน
อ๋อ แปรงล้างขวด
นี่ตัวนี้เลย
เดี๋ยวขอ อ๋อเป็น
ไอ้ต้นที่ดอกมันมีหลายต้นนะต้นพวงดอกเยอะไปแล้ว
อา
อันนี้มันก็ออกดอกใหม่นะยอดยอดดอกดอกดอก
อันนี้ อันนี้ออกตลอดเลยเหรอคะต้นนี้?
ออกตลอดเลยครับเวลาดอกหมดก็มีใหม่
อ๋อ อันนี้คือดอกเขา
ใช่ครับเดี๋ยวเวลานั้นก็จะบานอย่างนี้ เนี่ย
อา
เห็นไหมสวยไหม
สวย ๆ ค่ะ
<laughs> ไอ้ที่พวงเยอะๆมันเราลูกค้าเลือกไปแล้วไง
อันนี้ให้ดอกตลอดเหรอคะ?
ให้ดอกตลอดเลยแล้วก็ออกเรื่อย
อ๋อ
แล้วเวลาออกเขาก็
อา
เราเวลาเขาเริ่มจะแห้งเราก็ตัดเขาตัดตรงนี้ตัดปลายแล้วก็ออกตามที่เดิม
อืม ค่ะ แบบนี้นี่ขายยังไงนะคะ?
อันนี้ผมขายต้นละสองร้อยบาท
ต้นละ สองร้อย บาท โอ้โฮ ต้นใหญ่มาก
ปกติไซส์ขนาดเนี้ยก็ขายอยู่แปดสิบเก้าสิบถึงร้อย กระถางขนาดนี้เนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะที่ผมพุ่มอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้มันไซส์โตอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ที่สวนเยอะผมจะระบายออกมาก็เลยขายขายไม่แพงมาก
อ๋อ มีอีก มีอีกเยอะเลย
มีเยอะมีเยอะแล้วก็ไซส์โตอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วมีดอกนี้เลยแล้วพวงคามก็มีพวงคามมันไปแล้วต้นใหญ่ไปเมื่อกี้เนี่ยพวงคามเหมาไป
อ๋อ มีพวงครามด้วย
พวงคามมันเป็นนี้นะเป็นช่อแบบเนี่ยสูงประมาณสามเมตรผมต่อไปเมื่อกี้เนี่ยไงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยไปอีกสองต้นมาวางไปไปสามต้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ต่อไปเมื่อกี้เนี่ย
อืม ถ้าพวงครามนี่อยู่ อยู่ที่ต้นละเท่าไรอะคะ?
ถ้าสามเมตรนะผมขายอยู่แปดร้อย
สาม เมตรขายอยู่ แปดร้อยอ๋อค่ะ
ตอน ตอนนี้ขนาดนี้เขาขายอยู่หกร้อยนะ
ค่ะ
ขนาดเนี้ยขนาดครึ่งสูงกันนี่หน่อยนึง
อื
สูงก็ต้องนี่หน่อยก็ขายหกร้อยตอนนี้ผมจะนู่นเลยนะผมขายแปดร้อย
ม ค่ะ
แปดร้อย
อืม ค่ะ
ถ้าว่าเป็นพวงเยอะๆดอกเยอะนะต้นนี้ถึงเก้าร้อยเพราะว่ามันความหนาความบางของดอก
ค่ะ อา
ถ้าสี่เมตรนุ่นอยู่ในอ่าเป็นพัน
ค่ะ
สี่เมตรจะเป็นกระถาง อยู่สี่เมตรเป็นกระถางแล้วเป็นพุ่มขึ้นเลยนะพุ่ม
ค่ะ
ว่าอ้วน ดอกตั้งแต่ตั้งแต่ครึ่งครึ่งต้นไปยันปลายเลย
อืม
อันนั้นนะสวย
แล้วก็มี อันนี้ อันนี้อะไร เข็มชมพูเหรอคะ?
จ้าเขียนชมพูนุช
อ๋อ เข็มชมพูนุชนี่ก็สวย
นี่ จ้ามันจะเป็นหน้าดอกสีชมพูเลยนะออกตลอดนะพวกนี้
ค่ะ
แล้วสีชมพูแล้วก็จะเป็นอ่าพุทธยาเนี่ยเขาจะ
อืม
ดอกสีขาวแล้วออกตลอดเหมือนกันไม่ทิ้งดอก
อันนี้ก็สวย พุด ถ้าต้นพุดอย่างงี้ขายยังไงนะคะ?
นี่ห้าสิบบาท แต่ตัวเนี้ยจะเป็นสามต้นร้อย
อา
ตัวนี้เป็นพุทธหัวหัวกลมเรียกว่าพุทธพุทธอาพิอาพุทธสุภโชค
พุดศุภโชค อันนี้อือ
เนี่ยตัวนี้สุภโชคตัวนี้ อันนี้พิทยา
อันนี้ ห้าสิบ บาท
อันนี้เขาเรียกว่า
อ๋อ
พุทธยาดอกออกตลอดเลย ผมว่าดอกนี้หล่นปุ๊บก็แทงมาใหม่แทงมาใหม่
ค่ะ อ๋อ สวย แต่แค่ไม่มีกลิ่นหอม
พวก ไม่มีกลิ่นหอมถ้าเกิดโมกนะโมกจะมีกลิ่นหอมแต่โมกจะทิ้งดอก
อ๋อ โมกทิ้งดอก
ทิ้งดอกทิ้งโคนตัวนี้ไม่ทิ้งดอก
ค่ะ
ไม่ทิ้งโคนมันตระกูลเดียวกับพวกโมกเลยนะ
อืม
มันเหมือนคล้ายๆโมกระบายเหมือนกันนะมั้ย
ค่ะ
เนี่ยโมกแบบนี้ครับลูกค้าแบบนี้ต้นร้อยอันนี้จะเป็นพุทธสุภโชคนี่ก็ดอกออกตลอดเหมือนกัน
สามต้นร้อย
เนี่ย
อ๋อ เป็นดอกขาวๆ
อ่าอันนี้จะเป็นดอกเล็กกับตัวนี้
อันนี้เป็นแบบพันธุ์เตี้ยเหรอคะ หรือว่า
อ่ามันจะสูงได้ประมาณยันเอวเรา
อ๋อสูงถึงเอวเป็นพุ่ม
มันเป็นพุ่มกลมถ้าเราไปใส่ลงดินก็โต
ค่ะ
ที่ตามหมู่บ้านก็ไว้ตรงหน้าป้อมยาม
อ๋อค่ะ
ที่เป็นวงกลมนะเขาปลูก
ใหญ่ ๆ
แล้วสวย
อืม
แพะ
อ๋อ พันธุ์แคระเหรอคะ
ใช่ครับม่วงเจริญมีสองตัว
อา
มีตัวใบใหญ่กับตัวใบเล็ก
ถ้าม่วงต้นนี้เท่า เท่าไรนะคะ
ม่วงเจริญตัวนี้ขายร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบอ๋อ
ถ้าเป็นในพันพันใหญ่นะสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พันใหญ่จะมีตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้ต้น
นี่อันนี้อันนี้พันโตพันที่ว่า
อันนี้พันธุ์ อา
พันนี้เป็นพุ่มเป็นพัน พันเป็นชั้นชั้นชั้นเป็นบอลเขาทำบอนไซตรงนี้เราทำบอนไซได้
ค่ะ ทำ Bonsai ถ้าแบบนี้
มันแตก
ถ้าแบบนี้นี่คือ
อ่ามันแตกต่างกันใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อ มันต่างกันค่ะ
ใช่อันนั้นมันจะเป็น
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นพุ่มกลมๆค่ะ
เนี่ยดอกเหมือนกันดอกดอกจะสีเดียวกันเลย
แต่ว่าทรงมันต่างกัน
ตรงมันต่างกันอันนี้ตรงทำบอนไซถ้าเราไม่ทำบอนไซมันก็เกรกระดาษเรื่อยไป
อ๋อต้อง
แต่ตรงนี้ไม่ต้องแต่งมากมันจะเป็นกลมตลอด
ตัดดึง ค่ะ อันนี้ไม่ต้องแต่งเยอะ แต่อันนี้ต้องแต่งมัน
ใช่อันนี้ต้องแต่ง อันนี้นอกจากเราจะไปทำบอนไซเนี่ยเป็นไม้ดัดพวกนี้
ค่ะ อ๋อ
หาก้านแข็งๆทำบอนไซเป็นชั้นเป็นชั้นชั้นสวยนะ
อืมค่ะ
พอลำโตมาสวยถ้าเราปล่อยปล่อยธรรมชาติมันก็เป็นกิ่งธรรมดายื่นไปยื่นมาเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่สวย
แบบนี้ขายยังไงนะคะ
อันนี้ก็ขายสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอา
ตัวนี้จะแพงกว่าตัวนู้น
แล้วอย่างงี้ล่ะคะ สวย ๆ แบบนี้ต้นสน
อันนี้สวนวิกตอเรียนี่สามพันกว่าขึ้นเลย
อ๋อ ต้นละ สามพัน กว่าขึ้น
ได้สามพัน
อ๋อ มีดอกสีอย่างงี้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ?
มันมีหลากสีมันจะมีหลายหลากสีคือว่าไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้นำเข้า
ค่ะ อื
ไม้พวกเนี้ยมันทนแดด
ม ค่ะอ๋อทนแดดด้วย
และยิ่งยิ่งอยู่แดด แดดจัดๆเลยนะมันจะออกดอกตลอดเนี่ย
ค่ะ อันนู้นก็สวย
สวยสวยอันนี้สวยและอีกอีกสีหนึ่งคืออันนั้นมันมีชื่อแบบ ผมว่าเขาติดป้ายชื่อไว้
อ๋ออันนี้
ป้ายชื่อไว้ตรงคอเนี่ยเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ชมพูเลื้อย
อันนี้ชมพูเลื้อย
ใช่ชมพูเลื้อยแก้วหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ
อ๋อ อันนี้ชมพูเลื้อย อัน อัน อันนี้ก็
อันนี้ก็จะมีชื่อไหมคน
อันนี้ไม่ ไม่มีอะค่ะ
มันจะมีส้มแสด
ค่ะ
แล้วก็ อะไรเหลืองเลื้อย แล้วก็ส้มเม่นมันจะมีหลายตัว
อ๋อ อันนี้จะเป็นเหลือง
ใช่เหลืองขาว ตอนนี้อยู่อยู่ตัวถุงนี้เป็นหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยบาท
มีหลายสีเลย อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นประมาณนี้
จ้ะถ้าเป็นถุงนี้ถ้าไม่ไซส์ก็หลัวนะ ถ้าไซส์เข่งจะแพง
ค่ะ อืม
ไม้พวกกระดิ่งนางฟ้าหอมเจ็ดชั้นพุตานนี่หมด
อันนี้กระดิ่งนางฟ้าก็สวย
เมื่อไงจะเป็นแปลงร่างกวดเจ็ดกระถาง
อ๋อ
กระถางเล็ก
ฝั่งนู้น อันนี้ก็มี ชมนาทนะคะ แล้วก็มีพุดตาลเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้ต้นพุดตาลค่ะ ดอกกำลังจะมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลกันเกาค่ะต้นนี้นะคะ ต้นสูงๆค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรักแรกพบนะคะ กระดิ่งนางฟ้าค่ะ ต้นนี้ชื่อหอมเจ็ดชั้นค่ะ ต้นนี้นะคะสวยค่ะดอกสีเหลืองนะคะ หอมมาก กระดังงานะคะ มีหอมเจ็ดชั้นด้านในค่ะ ต้นเล็กก็มีนะคะ หอมเจ็ดชั้นค่ะ
มันจะหลักร้อยขึ้นถ้าเป็นกระถางพวกนี้จะแปดสิบบาท
อ๋อ อ๋อ แบบนี้หลักสิบ
ใช่อันนี้หลักแปดสิบบาทพวกนี้
แปดสิบบาท
พุทธานพวกนี้จะแปดสิบบาท
อ๋อค่ะ
ไอ้พวกนี้จะแพงพุทธเศรษฐีสยามเนี่ยคือหลักร้อย
อ๋อ นี่หลักร้อย
ใช่เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นไม้ดอกหอมไม้ไม้โตแบบนู้นเลยนู่นเนี่ยยัน
อ๋อ
รักแรกพบสีเขียว
ค่ะ
สีเขียวอะไรสี <laughs> สีเหลือง
ร้านนี้นะคะจรัญการ์เด้นค่ะ ท่านใดที่ชอบมาร้านนี้นะคะ รับจัดสวนให้ด้วยนะคะ หาไม้ให้ทุกชนิด พร้อมปลูกเลยค่ะ หมายเลขติดต่อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ละกาเดี๋ยวปิดเที่ยวเดี๋ยวผมจะโทรหา
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ฝั่งนี้ค่ะมีไก่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งสวนต่างๆค่ะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตลาดนะคะ ที่เป็นสถานที่จอดรถค่ะ ก็จะมีของตกแต่งสวนนะคะ มีหินต่างๆให้เลือกนะคะ กระถางต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นกระถางต้นไม้อยู่ค่ะ ไม้หนามก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ มีไม้ทุกแบบให้เลือกเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ต้นสนมังกรนะคะ ด้านในค่ะ มีเฟิร์นนาคราชนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็มีอโกนิมานะคะ กุมารดำค่ะ แปดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเชอรี่เรด แปดสิบค่ะ แล้วก็มีไม้แบบนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็มีจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกระถางค่ะ มอนนะคะ ไทคอน สามห้าศูนย์ค่ะ เรดคองโก สามห้าศูนย์นะคะ ฝั่งนี้เป็นโชคเก้าชั้น ต้นใหญ่ๆเขียวๆ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ฝั่งนี้เป็นก้านส้มนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เป็นใบเขียวธรรมดาค่ะ หูช้างนะคะ สองห้าศูนย์ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นต้นชบาดอกใหญ่นะคะ อยู่ที่ ต้นละ แปดสิบบาทค่ะ ดอกเป็นสีแบบนี้นะคะ ใบเยอะค่ะ ดอกสวยค่ะ แปดสิบบาทค่ะ พุดซ้อนต้นละ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ใบเลื่อยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ ใบเลื่อยนะคะ มีกุ้งด้วยนะคะ สามห้าศูนย์ค่ะ อันโวนะคะ สามห้าศูนย์ค่ะ แล้วก็มีไม้แบบนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ อะตอมค่ะ ต้นสวยๆนะคะ หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ ต้นอะตอมนะคะ เศรษฐีรวงข้าวอยู่ที่ แปดสิบค่ะ ก้านป่องก็สวยๆน่ารักนะคะ หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ ต้นโมกนะคะ สวยๆ สามสิบบาทค่ะ เป็นโมกแคระด่างนะคะ สามสิบค่ะ อันนี้จะเป็นมะลิลา สามสิบห้าบาทนะคะ ไผ่แมวก็มีนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ พุทธ ทูอินวัน นะคะ ต้นพุทธ ทูอินวัน แปดสิบบาทค่ะ แปดสิบบาท ดอกจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ สูงสวยค่ะ แล้วก็เป็นพุทธสามสีร้อยเดียวนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โซ่ทองคำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มะริดก็มีนะคะ อันนี้ร้อยเดียวค่ะ ต้นมะริดค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นมะสังนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้จำปีร้อยเดียวค่ะ แล้วก็มีไม้ด้านในอีกเยอะเลยนะคะ ต้นละยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทค่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะคะ เป็นไม้แบบนี้ค่ะ มะกอกน้ำนะคะ ทองอุไรค่ะ นมแมวก็มีนะคะ มณฑาค่ะ มะไฟ มะกอกป่าก็มีค่ะ ต้นกาหลงค่ะ กาหลงนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ ทองนพเก้าก็ยี่สิบ ฝั่งนี้ยี่สิบ สามสิบห้านะคะ เจ็ดสิบ หกสิบค่ะ ไปดูต้นไม้ผักสวนครัวกันนะคะ มีบัวขายด้วยนะคะ บัวสี แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาทค่ะ ดอกเล็กๆสีสวยๆนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีต้นพริก สี่สิบบาทค่ะ อันนี้ต้นละสิบบาทนะคะ มะเขือก็มีค่ะ สิบบาทนะคะ กะเพราขาวก็มีค่ะ ถั่วฝักยาวก็สิบบาทค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ ฝั่งนี้หลักสิบค่ะ มะเขือยาวนะคะ ยี่หร่าสิบบาทค่ะ อันนี้สิบบาทเหมือนกันค่ะ มะกอกแขกนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เป็นสับปะรดสีค่ะ แล้วก็มีไม้มงคลอื่นๆด้วยนะคะ สับปะรดสีจะอยู่ด้านในฝั่งนี้ค่ะ มีโป๊ยเซียนค่ะ หลายสีหลายดอกให้เลือกเลยค่ะ อ๋อ มีต้นกุหลาบ ต้นเท่าไหร่นะคะกุหลาบ ต้นเท่าไหร่นะคะ สามสิบบาท
โชคจะเป็นต้นสูง
มาดูด้านในกันนะคะ อันนี้จะเป็นวาสนาเก้าชั้นนะคะ มีกวักมรกตสีดำด้วยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ มีแสงจันทรา มีรวยทรัพย์นะคะ
ดมดอกก็ได้
ดอกไม้ก็มีเยอะนะคะ ต้นนี้ก็สวยดีค่ะ ใบสวยค่ะ
ตัดเลยพี่ตัดก็จะได้ขึ้น
พี่เอาไปเนี่ยพี่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยอะไร
อันนี้เหรอ อันนี้
สวยมากๆนะคะ ดอกฟุ้งฟิ้งกระจุยกระจายเต็มต้นเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นไม้ดอกเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้โซนไม้ดอกหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็น สีสันเยอะๆนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ
ห้าบาท
อ๋อ ถ้าเป็นดาวกระจายอย่างนั้นเหรอคะ
ดอกกระจายสิบบาทค่ะ
สิบบาท อ๋อ
แล้วก็มี อันนี้เป็น Forget Me Not หกสิบบาท
อ๋อ ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อยค่ะ แนะนำไหมที่ไม่ถึงร้อย
อ๋อ ค่ะ ก็คือ แล้วอย่างนี้อะคะ ถึง ถึงร้อยไหมคะ
กระถางละร้อยค่ะ
อ๋อ ถังละร้อย อืม อัน อันนี้เหรอคะ
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ อ๋อ ฝั่งนี้ร้อยหนึ่งหมดเลย
ที่เป็นกระถางสีอะค่ะ
อ๋อ ที่มีลวดอะ อ๋อ ที่มีลวด
ใช่
ร้อยหนึ่ง
ใช่ที่มีลวดร้อยหนึ่งหมดเลย
อ๋อ สวยมาก เป็นต้นไม้ที่ราคาอยู่ที่หลักสิบนะคะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ เป็นดอกไม้ที่สู้แดดได้นะคะ เพราะที่นี่แดดถึงเลยค่ะ ถ้ามีลวดแขวนแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หลักร้อยค่ะ ดอกไม้ร้านนี้นะคะ หมายเลขติดต่อมีสองหมายเลขค่ะ มาดูร้านนี้กันนะคะ มีกุหลาบนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อื่นๆค่ะ มาดูร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้ก็จะมีดอกไม้อีกเยอะเลยค่ะ อันนี้ต้นแพทองนะคะ สวยดีค่ะ อัน อันนี้หกสิบบาท อ๋อ อันนี้ห้าสิบเหรอคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นกุหลาบเหรอคะ สองต้นร้อย อ๋อ สามต้นร้อย อ๋อ สวยมากๆ สามต้นร้อย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แบบนี้ร้อยเดียวค่ะ จะเป็นต้นแพงพวยนะคะ หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ต้นละห้าสิบบาทกับต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยทุกต้นเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ ยิปโซนะคะ ดอกก็จะฟุ้งฟิ้งเต็มต้นแบบนี้ค่ะ ม่วงเทพรัตน์นะคะ อยู่ที่หลักหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ห้าสิบบาทนะคะ เดซี่ค่ะ มาดูที่สวนโตกันนะคะ กุหลาบค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ โป๊ยเซียนค่ะ ฝั่งนี้นะคะ มาเดินดูด้านในฝั่งนี้กุหลาบเยอะมากเลยค่ะ ไปดูเบญจมาศนะคะห้าสิบบาทค่ะ ต้นเบญจมาศอยู่ที่ห้าสิบนะคะ แล้วก็มีเข็มอินเดียค่ะ กลิ่นหอมนะคะต้นนี้กลิ่นหอมค่ะ ก็จะมีดอกไม้วางเรียงรายเยอะๆแบบนี้นะคะ สิบบาทนะคะมาดูสิบบาทกันค่ะ สิบบาทค่ะ แบบนี้ก็สิบบาทนะคะ ทุกต้นสิบบาทค่ะ แพงพวยสวยๆก็สิบบาทเหมือนกันนะคะ เฟื่องฟ้าก็สวยค่ะจัดแต่งสวยงามเลยค่ะ ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะที่นี่เปิดทุกวันค่ะจะมีไม้ทุกชนิดเลยนะคะ วันนี้นำภาพต้นไม้สวยๆค่ะราคาหลักสิบหลักร้อยมาฝากกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ